คลิปนี้ครูติ๊กก็จะขอแนะนำวิธีการสร้างข้อสอบ พร้อมออกใบประกาศนียบัตรทันทีเมื่อสอบผ่านด้วย Google Data Studio นั่นเองนะครับ สวัสดีครับมาพบกับช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับทุกเช้าวันอาทิตย์เวลา 9 นาฬิกาเวลาดีที่จะมาพบกับเทคโนโลยีสารสนเทศที่ง่ายๆเข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลากับช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับคลิปนี้ครูติ๊กก็จะขอแนะนำวิธีการสร้างข้อสอบ พร้อมออกใบประกาศนียบัตรทันทีเมื่อสอบผ่านด้วย Google Data Studio นั่นเองนะครับจะมีวิธีการอย่างไรไม่ยากเช่นเคยนะครับเป็นวิธีที่ดีแล้วก็ตอบโจทย์สำหรับผู้ที่ต้องการอยากจะ เอานำไปใช้ในการออกข้อสอบแล้วสามารถออกใบประกาศให้นักเรียนหรือนักศึกษาหรือผู้ที่เข้ามาตอบแบบสอบถามหรือมาทำข้อสอบนั้นได้ใบประกาศไปทันทีเลยนะครับท่านจะมีวิธีการอย่างไรเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันได้เลยครับก่อนไปรับชมก็ฝากไว้นะครับถ้าชอบช่องนี้ชอบคลิปนี้ก็ช่วยแชร์ช่วยไลค์นะครับถูกใจก็กดติดตามได้ข้ามโฆษณาช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับแล้วไปพบกับวิธีการสร้างข้อสอบพร้อมออกใบประกาศนียบัตรทันทีเมื่อสอบผ่านด้วย Google Data Studio กันครับ มาเริ่มกันเลยนะครับในส่วนของการที่จะ ออกใบประกาศแบบออนไลน์นะครับ เริ่มแรกนะครับเราก็ต้องสร้างใบประกาศก่อนนะครับการสร้างใบประกาศนั้นนะครับเราก็ มีวิธีลัดก็คือการไปหา template นะครับ ใบประกาศมาใช้งานได้เลยนะครับโดยพิมพ์คำว่า template ใบประกาศประกาศนียบัตรก็ได้นะครับเราก็จะได้ประมาณนี้นะครับแล้วเราก็มาเลือกแบบไหนที่เราต้องการนะครับ พอได้ template มาแล้วนะครับ หรือ ใครที่ยังหา template ไม่ถูกใจนะครับผมก็มี template ไว้ให้สำหรับ เพื่อนๆได้ลองใช้งานกันดูนะครับอยู่ลิงก์ข้างล่างคลิปนี้นะครับ เมื่อเราได้ template มานะครับเราก็ไปเปิด PowerPoint ขึ้นมานะครับเปิด PowerPoint ขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับจากนั้นเราก็ไป เอา template ที่เราเซฟมานะครับสมมติผมได้ตัวนี้มานะครับนี่ประมาณนี้นะครับเราก็จะได้ template มานะครับทีนี้ template เราเนี่ยไม่มันจะไม่ตรงกับ หน้าของเราเห็นไหมครับมันไม่ตรงกับหน้าของหน้ากระดาษของ PowerPoint นะครับเราดังนั้นเราจะต้องตั้งหน้ากระดาษ PowerPoint ให้ตรงกับ template นะครับโดยที่เอาเมาส์ไปคลิกที่ template นะครับแล้วก็ดูมุมบนนะครับ เราก็จะเห็นว่ามีความกว้างที่ 26.5 26.94 นะครับส่วนความสูงก็อยู่ที่ 19.05 เซนนะครับตรงนี้นะครับ เราก็ไปตั้งค่าได้เลยนะครับก็ไปที่ออกแบบใช่ไหมครับ จากนั้นก็ขนาดพื้นที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มากำหนดพื้นที่เองนะครับนี่ นะครับเมื่อกี้ความกว้างนะครับเราได้เมมไว้ว่าความกว้างนี่อยู่ที่26นะครับ 26.94 นะครับนี่ 26.94 ส่วนความสูงนะครับ อยู่ที่ 19.05 นะลองดูนะครับ กดตกลงไปเลยนี่อันนี้ก็ขยาย ใหญ่สุดนะครับก็คลิกเลือกนะครับลองดู นี่ปั๊บเข้าไปเห็นไหมครับตอนนี้ก็ได้ขนาดเท่ากับ ใบประกาศนียบัตรเราแล้วนะเห็นไหมครับต่อไปหน้าที่เราก็คือ การใส่ข้อความเบื้องต้นนะครับซึ่งเป็นเทมเพลตใส่ข้อความเข้าไปตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะครับ นะครับทีนี้นะครับผมก็ได้ เขียนไว้เรียบร้อยแล้วดังนี้นะครับก็คือ นะครับก็จะมีโลโก้ของสถาบันหรือองค์กรของเรานะครับแล้วก็มีชื่อ สถาบันหรือองค์กรนะครับก็มีข้อความ wording ประมาณ ขอมอบใบประกาศนียบัตรฉบับนี้ ให้ไว้เพื่อแสดงว่าอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเว้นชื่อสำหรับ ใส่ชื่อนั่นเองนะครับเว้นที่สำหรับใส่ชื่อนายนางสาวต่างๆนะครับที่เข้ามาทำแบบทดสอบของเรานะครับจากนั้น wording ก็คือได้ผ่านการทดสอบเก็บคะแนนหลังเรียนหน่วยที่1แล้วก็ว่าไปหน่วยที่เท่าไหร่ใช่ครับรายวิชาอะไรรหัสวิชาอะไรได้คะแนนสูงสุดเท่าไหร่นะครับหรือคะแนนเท่าไหร่นะครับก็ต้องใส่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะเอาคะแนนมาใส่ในช่องตรงนี้นะครับ นะขอให้มีความขยันหมั่นเพียรอะไรก็ว่ากันไปนะครับให้ไว้ณวันที่แล้วก็มีลายเซ็นของเราใส่เข้าไปนะครับหรือจะเป็นของหัวหน้าแผนกก็ได้นะครับนี่ก็เรียบร้อย และส่วนหนึ่งก็คือใบประกาศเลขที่นะครับเราก็จะใส่ใบประกาศ นะครับว่ามีเลขที่ของใบประกาศใส่ณจุดตรงนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับก็ออกแบบตามใจเลยนะครับว่าจะใช้ รูปแบบแบบไหนนะครับแล้วก็เว้นช่องไว้นะครับในส่วนที่จะต้องเติมเข้าไปอย่างเช่นชื่อคะแนนแล้วก็เลขที่ใบประกาศหรือจะเป็นวันที่ก็ได้นะครับเมื่อเสร็จแล้วนะครับเมื่อเราทำใน PowerPoint เสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราก็ทำการเซฟให้ออกมาเป็นรูปภาพ JPEG เก็บไว้นั่นเองนะครับก็ไปที่ไฟล์ใช่ไหมครับ จากนั้นนะครับก็ไปที่บันทึกเป็นนะครับนี่ เรียกดูนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ตั้งชื่อว่าใบประกาศ ใบประกาศทดสอบก็ได้นะครับ บันทึกเป็นตรงนี้นะครับเป็นชนิดเนี่ยเราก็คลิกนะครับทีนี้เราก็มาเลือกให้เป็น JPEG นะครับนี่นะครับไฟล์ JPEG ตรงนี้นะครับ JPEG format ตรงนี้นะครับก็คลิกเลยนะครับ ทีนี้ นะครับบันทึกนะครับทีนี้เขาจะถามว่า บันทึกสไลด์ทั้งหมดหรือว่าสไลด์นี้เท่านั้นเราก็เลือกสไลด์นี้เท่านั้นนะครับก่อนที่จะบันทึกเราไปดูก่อนนะครับอ๋อมี2สไลด์เราก็ลบนี้ทิ้งไปนะครับนี่ นะครับมีให้มีแค่อันเดียวตรงนี้จะได้ง่ายๆนะครับไปที่ไฟล์ใหม่นะครับจากนั้นก็ไปที่บันทึกเป็นนะครับเรียกดูนะครับ มาในส่วนของบันทึกชนิดนะครับเราก็เลือกเป็น JPEG ตรงนี้นะครับพอเลือกแล้วนะครับเราต้องเอาไปไว้ที่เดสก์ท็อปจะได้หาง่ายๆนะครับนี่ผมไว้ที่เดสก์ท็อปนะครับจากนั้นก็กดบันทึกเลยนะครับ สไลด์นี้เท่านั้นนะครับแล้วก็คลิกเลยนะครับลองดูนะครับ นี่เราก็จะได้รูปใบประกาศของเราออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับนี่อยู่ที่เดสก์ท็อปนะครับ จากนั้นเราก็ไปสร้างแบบทดสอบ ที่อยู่ใน Google Form ของเรานะครับเราก็ไปเปิด Google Chrome ขึ้นมานะครับลงชื่อเข้าใช้ให้เรียบร้อยนะครับจากนั้นคลิกที่จุด9จุดนะครับเลื่อนหา Google Form ของเรานี่ตรงนี้ของผมตรงนี้นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะ สามารถ ใช้ Google Form เป็นทุกคนแล้วนะครับ ก็ไม่ยากนะครับถ้าใครยังทำไม่เป็นนะครับในห้องเรียนครูติ๊กก็ได้สอนไว้แล้วนะครับสามารถย้อนกลับไปดูได้นั่นเองนะครับสมมติเราทำแบบฝึกทดสอบขึ้นมา1ชุดแล้วนะครับ นี่แบบทดสอบนะครับเป็นแบบทดสอบหลังเรียนนะครับสำหรับเรื่องที่จะสอน ในหน่วยนี้นะครับจากนั้นก็มีชื่อนามสกุล เลขประจำตัวระดับชั้นนะครับแล้วก็มีคำชี้แจงมีข้อสอบผมทำไว้ประมาณ10ข้อนะครับนี่นะครับก็จะมีทั้งหมด10ข้อดังที่ผมได้ชี้แจงเมื่อสักครู่นี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถทำได้เพิ่มขึ้นก็ได้นะครับแล้วแต่เราจะออกแบบข้อสอบกี่ข้อนั่นเองนะครับสมมติทำไป10ข้อนะครับ จากนั้นนะครับเราไปดูในส่วนของการตอบกลับนะครับก็จะมีสัญลักษณ์ สีเขียวตรงนี้เป็น Excel นะครับลองคลิกเข้าไปดูนะครับ ในส่วนนี้นะครับก็จะมีในส่วนของคอลัมน์ ประทับเวลาคะแนนชื่อนามสกุล เลขประจำตัวระดับชั้นแล้วก็มีข้อสอบ1 ถึง 10 ข้อตรงนี้นะครับ สิ่งที่เราจะนำไปทำเป็นใบประกาศก็จะเป็นในส่วนของคะแนน ชื่อนามสกุล เลขประจำตัวและก็ระดับชั้นนะครับอันนี้สิ่งที่เราจะนำไปใช้งานนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับผมก็จะ ลองให้นักเรียนนั้นเข้ามาทำแบบทดสอบสัก 5-6 คนนะครับเราจะได้เห็นว่ามีคะแนนเกิดขึ้นอย่างไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ทีนี้นะครับหลังจากที่เราให้นักเรียนนั้นนะครับได้เข้ามาทำแบบทดสอบกันแล้วเนี่ย นะครับก็สังเกตว่ามีนักเรียนเข้ามาทำ8คนแล้วนะครับเราคลิกเข้าไปดูนี่นะครับก็จะมีรายชื่อดังต่อไปนี้นี่ขึ้นมาให้ดู ในส่วนของการตอบกลับนะครับนี่ นะครับทีนี้เราจะเอาข้อมูลที่นักเรียนนั้นได้กรอกเข้าไปใช้งานก็อยู่ตรงที่ Excel ตรงนี้ครับนะคลิกเข้าไปดูนะครับ นี่นะครับก็จะขึ้นมาเยอะแยะเลยนะครับทีนี้ในส่วนของคอลัมน์ที่เราจะไปใช้อย่างที่บอกเมื่อกี้เราก็จะเอาคะแนนชื่อแล้วก็เลขประจำตัวใช่ไหมครับชั้นนะครับ หรืออันสุดท้ายนะครับที่เราได้ออกแบบไว้นะครับก็คือเลขที่ใบประกาศตรงนี้เราก็จะนำไปใช้ด้วยนะครับก็ จากนั้นนะครับเราก็ต้องไปเพิ่มในส่วนของ คอลัมน์สุดท้ายก่อนนะครับนี่ ไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับตรงนี้นะครับเราก็พิมพ์เลขที่ใบประกาศนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเป็นหัวข้อเลขที่ใบประกาศซะนะครับ ทีนี้เราก็จะใส่แบบเลข 1 2 3 4 5 6 7 8 รันมาเรื่อยๆก็ได้นะครับหรือจะใส่ปีนำก่อนก็ได้นะครับแล้วแต่เราออกแบบเลยนะครับ 65001นี่ของผมใส่ไปงี้นะครับ นี่นะครับของผมก็เรียบร้อยนะครับก็ใส่ตั้งแต่ 65001 ไปถึง 6510 นะครับนี่นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะนำค่าข้อมูลเหล่านี้นะครับไปสร้างเป็น ใบเกียรติบัตรของเราหรือใบประกาศของเรานะครับ ที่ด้านบนนะครับ กดเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับเพิ่มช่องใหม่ขึ้นมานะครับ ในช่อง URL ที่เสิร์ชค้นหาตรงนี้นะครับให้เราพิมพ์คำว่า datastudio.google.com นะครับ นี่นะครับ datastudio.google.com จากนั้นก็กด enter เลยครับ หน้าเราก็จะเข้ามาสู่ Logger Studio นะครับจากนั้นนะครับเราก็มาคลิกที่เครื่องหมายบวกตรงที่คำว่ารายงานว่างเปล่าตรงนี้นะครับเราคลิกเลยนะครับ พอคลิกแล้วนะครับเราก็ ให้เลือกประเทศก่อนนะครับเราก็เลือกประเทศให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมหาเลือกประเทศก่อนนะครับประเทศเราประเทศไทยอยู่ไหนอยู่นี่เจอแล้วประเทศไทยนะครับ ฉันยอมรับ ล็อกเกอร์เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็ บริษัทก็ ใส่ชื่อไปนะครับ ห้องเรียนครูติ๊กสมมติของผมนะครับ ภาษาอังกฤษ ห้องเรียนครู ติ๊ก นี่นะครับ เราก็ใส่ไปจากนั้นก็กดทำต่อนะครับ ตกลงทุกรายการนะครับเลือกตกลงทุกรายการจากนั้นก็ทำต่อไป นะ นี่นะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ทำหน้าไปอีกรอบหนึ่งนะครับ คลิกเข้ามาแล้วนะครับ รอสักครู่นะครับเขาก็จะมามี pop-up ใหญ่ๆขึ้นมาถามเป็นเพิ่มเติมข้อมูลลงในรายงานนะครับ ให้เราเลือกในส่วนของ Google Sheet ตรงนี้นะครับเราก็คลิก Google Sheet เลยนะครับ พอคลิก Google Sheet แล้วนะครับ เราก็ไปเลือกให้สิทธิ์ตรงนี้นะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ก็มาแล้วนะครับทีนี้เราก็ไปหา แบบทดสอบที่เป็นตอบกลับของเราที่เราทำไว้นะครับน่าจะอยู่ตรงนี้ในส่วนของผมนะครับ นี่นะครับ เราก็คลิกเลยนะครับนี่เราได้มาแล้วนะครับจากนั้นนะครับเราก็กดปุ่มที่มุมขวาล่างตรงนี้ว่าเพิ่มนะครับก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ พอคลิกเข้าไปแล้วรอสักครู่นะครับ นี่มาแล้วนะครับ ก็เพิ่มในรายงานนะคลิกตรงนี้เลยว่าเพิ่มในรายงานก็คลิกเลยครับ นะครับทีนี้เราก็จะได้รูปแบบนะครับ ของในส่วนของรายงานไม่มีชื่อตรงนี้นะครับเราก็จะมีชื่อคนเข้ามามีต่างๆแล้วนะครับทีนี้เราก่อนอื่นเราก็ต้องไปเอารูปภาพมาใส่นะครับรูปภาพก็ไปที่ สัญลักษณ์ตรงนี้นะครับรูปภาพที่เราสร้างแม่แบบใบประกาศนียบัตรไว้ตอนนะครับนะ จากนั้นเราก็คลิกที่แม่แบบตรงนี้นะครับคลิกที่รูปสัญลักษณ์ตรงนี้จากนั้นก็อัปโหลดจากคอมพิวเตอร์นะครับเราก็คลิกเลยนะครับ จากนั้นเราก็ไปที่เดสก์ท็อปใช่ไหมครับ ลองดู นี่ นะครับเราสร้างไว้เป็นแม่แบบตรงนี้นะครับจากนั้นก็ Open เข้ามานะครับ เข้ามาแล้วเห็นไหมครับ จากนั้นนะครับเราก็หยิบ background ไปไว้มุมนะครับเพื่อจะได้ขยายนะครับตอนนี้สังเกตว่ามันมาทับข้อมูลเรานะครับแล้วก็คลิกขวาตรงรูปภาพ background ตรงนี้นะครับ นะฮะในเลื่อนมาสู่ของลำดับนั่นเองนะครับจากนั้นเลื่อนลงมา ในส่วนของคำว่าย้ายไปอยู่ข้างหลังนะครับเพื่อจะได้เป็น background นั่นเองนี่นะครับ ได้แล้วนะครับจากนั้นเราก็ ขยายให้เต็มพื้นที่นะครับ นี่นะครับขยายเต็มพื้นที่เลยนะครับ นะครับจากนั้นก็ เต็มเลยก็ได้นะครับตรงนี้ นะครับดึงลงมานะครับตรงนี้ มันจะมีช่องว่างเว้นตรงนี้หน่อยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราก็ ค่อยๆปรับนะครับ เดี๋ยวนะครับเราก็ดึงขึ้นไปไว้ข้างบนก็ได้นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ครับต่อไปนะครับเราก็มาพิจารณาในส่วนของคะแนนนะครับตรงนี้นะครับที่เป็น record กับชื่อตรงนี้เราก็มาแตะเลยนะครับ พอแตะแล้วสังเกตด้านขวามือจะเป็น ตารางต่างๆขึ้นมาให้เรานะครับเราก็จะไปลบในส่วนของข้อมูลที่ไม่จำเป็นออกไปนะครับ มาไว้ตรงนี้ดีกว่าจะได้เห็นชัดๆข้อมูลที่ไม่จำเป็นออกไปก็ได้แก่พวกลำดับนะครับลำดับที่1 2 3 4ถึง10เนี่ยนะครับแล้วก็ record counter อะไรพวกนี้นะครับ เราก็ไม่ต้องการนะครับที่เราต้องการก็คือชื่อนะครับเราก็มาไล่ลบเลยนะครับในส่วนที่ตรงนี้นะครับ เราก็มาไล่ลบดูนะครับอย่างเช่น record เขาตรงนี้นะครับเราต้องการออกตรงนี้นะครับแล้วก็กากบาทตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ก็จะหายไปนะหายไปแล้วใช่ไหมครับ เลื่อนลงมาเรื่อยๆดูซิชื่อยังต้องใช้อยู่นะครับ ก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับดูที่ หมดแล้วในส่วนของการตั้งค่าทีนี้มาดูที่รูปแบบนะครับ มาดูที่รูปแบบอันนี้ก็คือแสดงส่วนหัวลองติ๊กเครื่องหมายถูกออก ส่วนหัวเราหายไปแล้วไม่มีส่วนหัวแล้วนะครับ ทีนี้ เราก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับมาดูในหมายเลขแถวตรงนี้นะครับ นั่นหมายเลขแถวก็ไม่มีแล้วนะครับ แสดงเลขหน้าอ๋อแสดงเลขหน้าตรงนี้นะครับเราก็ไม่เอานะครับก็ติ๊กออก นะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็จะมีเฉพาะชื่อของนักเรียนเท่านั้นเองในตอนนี้นะครับนี่ นะครับ ทีนี้นะครับ เราก็หยิบมาวางไว้สังเกตว่าชื่อเราเนี่ยจะเล็กๆใช่ไหมครับ เราก็สามารถไป เพิ่มขนาดได้ที่ตรงใต้ตัว A ตรงนี้นะครับเราก็คลิกมาลองดูดิตอนนี้มันแค่12 point เองนะครับเราก็เลื่อนสัก32สินี่เป็นไงบ้างครับ สวยไหมนะครับ นะ แล้วก็ขยายเซลล์ให้เต็มพื้นที่ก็ได้นะครับไหนนะครับ นี่ขยายลองดูสิให้เต็มตัวนี้นะครับ แล้วก็ฟอนต์เนี่ยก็สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับเราต้องการอยากจะให้สีแบบไหนแล้วก็เปลี่ยน นะครับสมมติผมดักเอาเป็นสี นี่สีม่วงก็ได้นะครับ จากนั้นนะครับเรามาดูว่า ชื่อตอนนี้นะครับเราก็สามารถเปลี่ยนฟอนต์ตรงนี้ได้นะครับฟอนต์อยู่ตรงนี้นะครับตัวนี้เป็น Ubuntu ตรงนี้นะครับเราก็สามารถเลือกฟอนต์ภาษาไทยตามที่เราต้องการได้นะครับ จะเอาแบบไหนก็เลือกดูนะครับ ให้ดูเหมาะสมนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเป็นฟอนต์ เกี่ยวกับไทยเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีในส่วนของ Google นะครับเราก็ลองหาดูที่มัน support ภาษาไทยนะครับ ลอง ลาโต้ดินะครับไม่ค่อยสวย นะครับ เราก็ไปเลือกหาที่ที่เรา คิดว่าสวยเอานี่ลองดูแบบนี้สมมติได้อย่างนี้แล้วกันนะครับ ทีนี้นะครับ สังเกตว่าชื่อเนี่ยมันไปชิดด้านซ้ายมือใช่ไหมครับเราก็สามารถให้มาอยู่ตรงกลางได้นะครับเลื่อนมาหาคำว่าคอลัมน์นะครับ กดให้อยู่ตรงกลางตรงนี้เห็นไหมครับ มาอยู่ตรงกลางแล้วนะครับ ทีนี้ มันมีสังเกตมีชื่อคนอื่นอยู่ด้วยเห็นไหมครับดังนั้นเราต้องกลับมาแก้ที่ตั้งค่าตรงนี้นะครับ เลื่อนมาหา ที่มันในส่วนของนำเสนอนี่จำนวนแถวต่อหน้าตรงนี้นะครับ ตอนนี้มันใส่ที่100นะครับเราก็ต้องปรับเป็นที่แถว1พอนะครับนี่จะโชว์แถวเดียวนะครับจากนั้นเราก็ เลื่อนแถบนี้ขึ้นไปตกแต่งนะครับนี่เลื่อนขึ้นไปอยู่ตรงนี้ เขาก็จะโชว์แค่แถวเดียวนะครับต่อมานะครับเราก็จะนำเอา เลขตัวเลขตัวนี้นะครับเลขใบประกาศเนี่ยมาใส่ตรงนี้นะครับ โดยการที่ แตะที่ตรงชื่อคนนี้ครับแล้วก็คลิกขวานะครับจากนั้น พิมพ์คำว่าทำซ้ำนะครับนี่นะครับคลิกปั๊บ เดี๋ยวรอสักครู่ได้มาแล้วเห็นไหมครับ เราก็จะได้ สำเนาขึ้นมาอีกหนึ่งชุดนะครับนะ ทีนี้นะครับเราก็ไปเลือกดูนะครับ ในคอลัมน์ตรงนี้นะครับในข้อมูลตรงนี้นะครับ เราไปเลือกหาว่าเลขใบประกาศอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ แล้วก็หยิบมาเลยนะครับหยิบมาใส่ข้อมูลตรงนี้นะครับ นี่ใส่ข้อมูลตรงนี้เข้าไปนะครับก็จะเป็นเลขใบประกาศนะครับ ส่วนชื่อตรงนี้ก็ลบออกไปนะครับเห็นไหมครับ ลบออกแล้วตอนนี้นะครับ ได้มาแล้วนะครับก็ย่อลงไปนะครับ ย่อลงมานะครับ ทีนี้เอามาวางในที่ที่ต้องการนะครับทีนี้สีเขาไม่ได้นะครับเราก็ต้องไปปรับเป็นสีขาวนะครับ วางตรงนี้ก่อนนะครับ ทีนี้เราก็ไปดูที่ รูปแบบนะครับปรับสีตรงนี้ให้เป็นสีขาวนะครับ นี่เราก็จะได้แล้วนะครับ ทีนี้ฟอนต์ใหญ่ไปนะครับเราก็ปรับย่อลงก็ได้นะครับนี่ เอาสัก20นะ ประมาณนี้ นี่นะครับ วางจัดเรียงให้สวยงามนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เล็กไปแล้วก็สามารถเพิ่มฟอนต์ได้นะครับเป็น24ก็ได้นะครับนี่ เราก็จะได้เลขใบประกาศมาวางเป็นที่เรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ ก็จะตรงกับชื่อนะครับนายวรวิทย์ทันทีเห็นไหมครับ ต่อไปเหลืออะไรครับตอนนี้ก็เหลือนี่คะแนนที่ทำได้ตรงนี้นะครับ เราก็ไปเลือกนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ ไปติ๊กที่ชื่อก่อนนะครับจากนั้นเราก็ทำการเป็นไงครับ คลิกขวาแล้วก็กดคำว่าทำซ้ำเหมือนเดิมนะครับรอสักครู่ เราก็จะได้มาแล้วก็ลากลงมาข้างล่างตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อจะได้เห็นพื้นที่มันนะครับ จากนั้นเราก็ไปเลือกข้อมูลนะครับในส่วนของ คะแนนใช่ไหมครับเราก็หาคะแนนมาใส่นี่เราเจอแล้วคะแนนก็ แดกนะครับแดกมาวางในส่วนของ ชื่อเลยนะครับมาวางเลยนะครับ วางทับเลยก็ได้นะครับนี่ทับไปแล้ว นะครับก็จะกลายเป็นคะแนนตรงนี้ขึ้นมานะครับ เราก็ย่อลงไปนะครับ ก็ใส่เป็นได้9คะแนนตรงนี้นะครับ ทีนี้ฟอนต์ใหญ่ไปก็ไปปรับแก้ได้เหมือนเดิมนะครับ ทำเหมือนเดิมฟอนต์ใหญ่ไปก็ลดลงได้เหลือสัก24นี่ประมาณ28ลดลงไปอีกเหลือ24ก็ได้นะครับนี่ นะครับนะ ก็จะได้คะแนนเท่ากับ9นั่นเองนะครับ ถ้าไหนดีนะครับในส่วนของแม่แบบก็เขียนคำว่าคะแนนตรงนี้ด้วยมันจะได้เท่ากับคะแนนที่ทำได้9คะแนนนั่นเองแต่นี้ผมไม่ได้เขียนไว้นะครับเราก็สามารถเพิ่มเติมได้นะครับในส่วนของแม่แบบนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็จัดเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับต่อไปนะครับเราก็ จะไปให้เด็ก ค้นหาหรือ search ใบประกาศของตัวเองนะครับก่อนอื่นเราขอแก้ไขตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ ก็ เลื่อนนะครับเลื่อน ใบประกาศ background ใบประกาศของเราเนี่ยนะครับ template ของเราลงมาข้างล่างนิดหนึ่งนะครับ จากนั้นเราก็มาปรับเลื่อนทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่า จะได้ให้มีพื้นที่สำหรับให้เด็ก ค้นหานะครับจากนั้น ปรับให้หมดเลยนะครับนี่ชื่ออยู่ตรงกลางตรงนี้ใหม่นะครับ คะแนน9อยู่ตรงนี้นะครับ คะแนนดึงลงมานะคะแนนที่ได้ก็9ตรงนี้นะครับมา ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวนะครับ ตรงนี้นะครับเรียบร้อยแล้ว นะครับเมื่อเรียบร้อยตรงนี้แล้วจัดลำดับเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เราเลื่อนไปข้างบนจะสังเกตเห็นว่ามีพื้นที่ว่างอยู่เห็นไหมครับ เดี๋ยวตรงนี้นะครับ เราก็ขยายนิดนึงนะครับใบประกาศ นี่นะครับ เรียบร้อยนะครับพื้นที่ว่างๆตรงนี้เราเอาไว้สำหรับให้เด็ก search หานั่นเองนะครับ เราก็มาคลิกที่เพิ่มตัวควบคุมตรงนี้นะครับคลิกไปนะครับจากนั้นเลื่อนลงมาตรงในส่วนของรายการแบบเลื่อนลงนะครับคลิกมาเราก็จะได้ pop-up เล็กๆขึ้นมาเราก็มาวางอยู่ตรงนี้นะครับ คลิกลงไปนะครับทีนี้สังเกตนะครับในช่องควบคุมเราต้องการอยากให้เด็ก search หาด้วยชื่อตัวเองหรือ search หาด้วย เลขที่เราก็สามารถเอาใส่ได้นะครับจากนั้นนะครับพอได้อันนี้สมมติว่าอันนี้มันมาเป็นชื่อแล้วก็โอเคนะครับต่อไปนะครับ เราก็ไปคลิกอีกทีหนึ่งนะครับแบบเลื่อนลงอันที่2นะครับมันก็มาวางข้างๆกันนี่แหละนะครับ ทีนี้เป็นคะแนนเราไม่อยากให้เป็นคะแนนใช่ไหมครับเราก็ไปเอา ในส่วนข้อมูลในส่วนของเลขประจำตัวนะครับ มาวางทับคะแนนลงไปเลยนี่ ก็จะกลายเป็นเลขประจำตัวแล้วนะครับเวลาเด็ก search ก็จะใช้ ชื่อนะครับเอาไว้ข้างหลังดีกว่าอย่างนี้นะครับ เป็นเลขประจำตัวแล้วก็ชื่อนะครับ นะครับ ก็จะสามารถ search หาใบประกาศตัวของตัวเองได้นั่นเองนะครับ ในส่วนของการ search ก็เรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับถ้าเราต้องการอยากจะดูตัวอย่างนะครับเราก็มากดที่ปุ่มตรงรูปดวงตาที่เขียนว่าดูตรงนี้ได้นะครับนี่ ก็จะมี ในส่วนของเลขประจำตัวก็สามารถค้นหาได้จากตรงนี้นะครับหรือจะเป็นชื่อสกุลนะครับนี่ก็สามารถค้นหาได้นะครับเรากลับไปแก้ไขก่อนเพราะมีคนเดียวตอนนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ เราก็มาที่ปุ่มแชร์นะครับเพื่อจะ แชร์ใบประกาศออกไปสู่ภายนอกนะครับให้นักเรียนนั้นสามารถได้ดาวน์โหลดได้นั่นเองนะครับ พอคลิกที่ปุ่มแชร์แล้วนะครับที่ฟันเฟืองมุมขวาบนตรงนี้นะครับคลิกเข้าไปทีหนึ่ง เราก็ ติ๊กเครื่อง หมายถูกหน้าอันแรกที่เขียนว่าป้องกันไม่ให้ผู้แก้ไขเปลี่ยนสิทธิ์ การเข้าถึงได้นะครับแต่จะไม่ต้องเป็นติ๊กอันที่2นะครับตอนที่2เนี่ยจะไม่สามารถพิมพ์หรือคัดลอกได้นะครับเราก็ติ๊กแค่อันแรกอันนี้นะครับจากนั้นก็ ออกไปนะครับนี่พอติ๊กตรงนี้แล้วใช่ไหมครับจากนั้นนะครับ ในการตั้งค่าลิงก์ตัวนี้ตอนนี้มันเป็นจำกัดอยู่นะครับเราก็ให้เป็นสาธารณะนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ คัดลอกลิงก์ตรงนี้ไปใช้งานได้เลยเอาไปไว้ในกลุ่ม LINE หรือไปกลุ่มในชั้นเรียนออนไลน์ก็ได้นะครับหรือจะไปอยู่ใน Google Classroom ก็ได้นะครับ Copy ลิงก์ไปจากนั้นก็บันทึกครับมา นี่นะครับเพียงเท่านี้เองนะครับเราก็จะสามารถใช้งานระบบ ออกใบประกาศของเราได้แล้วนะครับทีนี้เราไปดูว่านักเรียนเมื่อได้ลิงก์เราไปจะไปทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเป็นแบบ หน้าต่างไร้ระบุตัวตนนะได้มาแล้วนะครับ เด็กก็จะได้ลิงก์เราไปก็จะไปแปะลิงก์ก็กด Enter นะครับ ก็จะเข้ามา หน้านี้แล้วเห็นไหมครับ ทีนี้นักเรียนก็จะไปค้นนะครับไม่ว่าจะใช้ เลขประจำตัวก็ได้หรือจะเป็นชื่อก็ได้นะครับลองดูเลขประจำตัวนะครับนี่ ก็จะเห็นประมาณนี้นะครับ สมมุติว่าเลขประจำตัวเท่านั้นนะครับ รอสักครู่นะครับ ก็จะมาแล้วนะครับอรการ นะครับนางสาวอรการได้9คะแนนตรงนี้นะครับถูกต้องอรการนะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าอยากจะรู้ของ นี่นะครับหมายเลข12นี่เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งระบบก็จะผลมาให้นี่นะครับนางสาวฝนทิพย์นะครับภูทองแท้ ก็ได้9คะแนนเช่นเดียวกันนะครับ ลองใหม่ดิเอาคนที่ อย่างเช่นเบอร์3นี่ลองดูดินะครับเท่านั้นนะครับ คะแนนนี่นะครับจารุพิษเนี่ยครับก็ได้6คะแนนเห็นไหมครับคะแนนก็เปลี่ยนแล้วก็ใบ เลขใบประกาศก็จะเปลี่ยนไปตามด้วยเห็นไหมครับ ระบบนะครับนักเรียนก็จะเห็นประมาณนี้นะครับ ทีนี้ถ้าต้องการอยากจะปริ้นนะครับอยากจะปริ้นเอาออกนะครับต้องทำอย่างไรนะครับ นี่นะครับต้องคลิกลูก dropdown ตรงนี้นะครับ จากนั้นเลือกคำว่าดาวน์โหลดรายงานตรงนี้นะครับคลิกเลยนะครับ จากนั้นนะครับก็คลิกคำว่าดาวน์โหลดนะครับจะเป็นไฟล์ PDF นะครับ ก็ดาวน์โหลดนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับก็กำลังเตรียม PDF อยู่นะครับ นี่ครับก็จะมาเซฟไว้เดสก์ท็อปก็ได้นะครับนี่ นะครับ แล้วก็เซฟเลยนะครับเรียบร้อย คลิกเข้าไปดูนะครับ นี่ก็จะได้ระบบใบประกาศออกมาแล้วเห็นไหมครับ สวยงามตามที่เราออกแบบไว้เลยเห็นไหมครับ ก็จะมีแค่ส่วนหัวนะครับถ้าส่วนหัวเนี่ยเราก็สามารถให้นักเรียนนั้นตัดเอาส่วนหัวออกไปได้นะครับหลังจากที่ปริ้นเอาออกไปนะครับเป็นการค้นหาของระบบเท่านั้นเองนะครับที่เหลือก็สวยงามตามท้องเรื่องเลยนะครับสำหรับการออกใบประกาศหลังจากที่ทำแบบทดสอบออนไลน์ของเราแล้วนะ ครับและนั่นก็เป็นวิธีการสร้างข้อสอบพร้อมออกใบประกาศนียบัตรทันทีเมื่อสอบผ่านด้วย Google Data Studio นั่นเองนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นวิธีหนึ่งวิธีที่จะสามารถทำให้นักเรียนนั้นมีความกระตือรือร้น และก็สนใจอยากจะ ร่ำเรียนแล้วก็ทำแบบทดสอบด้วยระบบ ข้อสอบออนไลน์แล้วได้ใบประกาศออกมาทันทีแบบนี้นะครับ ก็เป็นการดึงดูดผู้เรียนนั่นเองนะครับ ก็หวังว่าคุณครูจะนำไปประยุกต์ใช้งานได้เป็นอย่างดีนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก่อนจากกันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยแชร์ช่วยไลค์นะครับ ถูกใจก็กดติดตามและอย่าข้ามโฆษณาช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ